ตัวมันสามารถ2-1ได้นะถ้าจะเกิดเนี่ยเพราะตัวมันดูดเลือดแรงมากเนี่ยดูผมเลือดลดแล้วตีครับ skill ครับถ้าหนึ่งครับเลือดเด้งนะไม่ลดเลยเนาะ skill โอ้โหเลือดเด้งเป็นน้ำนะเหมือนยืนบ่อนะ นี่นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือความโหดของลิโป้นะ
ก็ กราบสวัสดีครั้งครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Doyser Channel ครับ อยู่กับผมนะครับดอย วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่าลิโป้นะครับ หรือ Lubu นะฮะ ครั้งนี้เป็นการสอนแบบ one take นะผมว่าผม ถ้าอาจจะมีช็อตผิดพลาดขึ้นในเกมก็เป็นได้นะครับครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Lubu เนาะ Lubu เนาะหรือลิโป้นะครับ โดยเฉพาะ combo เป็นหลักเนาะ ก็ Lubu ผมขอให้แนะนำไปยืนในเลนที่อยู่คนเดียวเนาะมันจะยืนไม่ยากมากนะครับ พยายามใช้ท่า2ตอด creep หรือว่าลัด creep นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เจอตัวใหม่ด้วยเนาะ ก็ข้างบนเป็นโตโร่ครับกลางโตโร่กับมังกี้คิงเนาะหรือวูคองนะครับ ตัวลิโป้เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้ combo skill แล้วถึงจะโหดนะครับ combo ก็คือพยายามกดตีเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ulti มันจะใช้งานได้ดีต่อเมื่อตีหรือ skill โดนศัตรูเนาะ มันจะดูดเลือดได้นะครับอันนี้ เวลาตีทุกครั้งพยายามกดไล่ท่า1หรือท่า2นะครับ มันจะเหมือนลด delay ในการตีได้นะครับ แต่ตอนนี้เล่นผมหายไปหมดเลยนะไม่รู้หายไปไหนนะ ไปตรงกลางแล้วเนาะ นี่คือการมาเดิน roam ฮะหรือคล้ายๆเดิน gank นะฮะของฝั่งเขานะครับ พยายามมาเดินตอดกดเลนของเลนกลางเนาะ โอ้ชิบหายแล้ว เมื่อกี้ผมกดยืนล้ำเนาะ นาคอสบอกเน็ต lag ครับเปลี่ยนเน็ตแป๊บ ซึ่งไม่จะฟาร์มทันปะวะ นี่ครับพยายามท่า2ต่อเข้าไปเนาะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะ combo ปาท่า2ก่อนครับแล้วก็ combo skill เนาะ ช่วงต้นเกม damage หลักๆของลิโป้จะมาการใช้ skill เนาะจะไม่ damage การตีจะไม่ damage หลักนะครับ เราตีนี่ตีเพื่อลด cooldown ให้ท่า2เนาะ ประมาณนี้ครับ1 2ตีครับลด skill ครับตีตี skill ครับตี skill ทองไว้ประมาณโอ้ยโดนแย่ง บังอาจนัก นี่จะฆ่ามึงจะฆ่ามึงไม่ได้ว่าแม่งสี่ละ ถ้าฮิวนี้ถ้าไม่มีอะไรทำก็กดไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องจะไปต้องอมไว้เนาะ มา หาเรื่องเหรอ ไม่พอฮะ นะคอสยังไงโอ้โหสุดยอดนะคอสเป็นการล้าที่ดีมาก ก็ประมาณนี้นะครับที่ผม combo ให้ดูแล้วก็คือ2ก่อนครับแล้วก็1ครับตีครับ2 1ตี ยิ่งเพื่อนทำเร็วๆเท่าไหร่มันก็ยิ่ง ทำ damage มาได้เร็วเนาะมันก็จะดูสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็จะยิ่งดูโหดด้วยยิ่งทำเร็วๆเนาะ ulti นี้ถ้าไม่มีทำก็กด ulti ก็ได้ครับมันดูดมัน cooldown ไม่นานเนาะ การใช้ skill โดนของเราทุกท่ามันก็รีเลือดเหมือนกันหมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใช้ท่า2แบบใช้ท่าอัพท่า2นะมาเพราะเราใช้บ่อยนะเพราะเราตีเราจะลด cooldown ด้วยนะ passive ของลิโป้นะ ได้ป้อมได้เลยมั้งเนี่ยโอ้โหเลือดแค่นี้ นะครับปลาท่า2ไปเรื่อยๆครับตอดกดเล่นนะฮะ เราไม่มีอะไรทำก็ตีนี่นะครับ เหมือนเขาจะเห็นแล้ว ให้เขาพุ่งเข้ามาครับเราจะไม่เปิดก่อนเนาะเพราะถ้าเขาพุ่งเข้ามาเขาจะไม่มีท่าหนีเนาะประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการสู้กับแทงเนาะ เสียหายหลายแสนอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับตัวเราโดนต่อเลือดได้ครับเพราะว่าดู ulti เนาะ เนี่ย ulti โอ้โหสิหายละ ถอยก่อน ก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็ใช้ท่าสองหนีมาได้เลยเนาะ มันเป็นท่าที่เอาไว้ทั้งสู้ทั้งหนีเนาะ ตอนนี้จะรอให้เขาได้ไหม นี่ตอนนี้ได้ spear ลองกินนุชแล้วเนาะ ulti มาแล้วก็สามารถฟาร์มได้เลยนะ นี่ครับถ้าเราใช้ดีๆมันจะยกได้ด้วยนะครับ ท่าสองนี่มันระยะ AOE เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับดู combo ใหม่ฮะตีครับ skill ตี skill ตี skill ครับ มันจะเร็วมากครับ มันทำให้เราถ้าเรา combo กันตีทำให้เราแบบว่าเรียกว่าไง ดูดเลือดได้ไวฮะดูอีกรอบฮะ นี่ครับประมาณนี้ครับตี skill ครับตี skill ครับ บางครั้งเราตีเร็วพอที่จะทำให้ damage ซ้อนกันได้เลยนะฮิตเดียวนะ ถ้าทำได้นี่คือตีเร็วมากนะฮะ สำหรับคนที่ ใช้กด auto ก็กด auto ได้เลยนะครับบางครั้งมีเป้าให้ล็อกนะแต่ถ้าบางครั้งกลัว หลงๆเหมือนเมื่อกี้ก็กดลากเองก็ได้ครับท่าหนึ่งนะฮะ ท่าสองส่วนใหญ่ผมใช้แบบ double click นะครับมันจะเป็น auto นะฮะ auto คือเล็งเป้าที่เขาให้เลือกให้แต่แรกนะ อ๋อฟอร์มเขาแตกครับ นะครับ แทงได้นะตัวเราแอบหนาหน่อยๆเนาะแต่มันไม่ใช่แทงนะมัน ก็ไม่ได้หนามากครับ แค่หนาระดับหนึ่งเฉยๆเนาะ มาดูดีกว่า น้องด้วงน้องด้วง นะครับเปิดอันติฟันเลยครับ โดนนก ก็อันติเราพอกดท่าอะไรถ้าโดนศัตรูหรือตีธรรมดาก็จะเลือดเด้งนะครับเหมือนฮิลได้นะฮะ มาสอนกลางแก๊งนี่ก็เอาปลาท่าสองเบ้า ไม่เทเลยนะ จึ๊บมันเขาโดดหนีได้นะ มีมังกี้คิงมาหาเราเนาะ อู้อู้อู้ หนีดีกว่านะครับ โห รอดไหมน่าจะรอดเนาะ ครับ ก็เธอขับขันจริงท่านใช้ combo 111นะครับ แต่ถ้าไม่ขับขันเราให้หันไปสู้เนาะ ไอ้ผมจะสอนเนี่ยครับตอนนี้เลือดไม่เต็มหลอดก็หันไปสู้ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพอทุกครั้งที่เรา skill โดนเราจะเลือดเด้งครับ เหมือนว่าตัวเราว่าใกล้ตายใกล้ตายก็ไม่จริงเนาะแบบว่า มันสามารถเลือดเด้งจากการใช้ ulti ได้เนาะ เด้งไวมากนะครับยิ่งหลังๆนี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับเลือดเด้งแบบ500 600รัวๆนะฮะ ใครที่คิดว่าลิโป้เลือดน้อยลุมมา1-1ได้นะครับไม่แน่นะบางครั้งเราเขาโดนสวนได้ฮะนี่ combo ให้ดูนะครับตีครับตี skill ครับตี skill นี่มันเร็วมากนะฮะ ดูดเลือดแรงมากนะครับแบบแป๊บเดียวเลือดเต็มอีกแล้วนะครับ ตัวมันไม่ต้องกลับบ้านนะอันนี้ข้อดีของลิโป้เลยนะครับมันเป็นจุดเด่นของตัวมันนะดูดเลือดนี่ จะไม่เหมือนตัวอื่นนะ fighter ตัวอื่นจะไม่ค่อยมีท่าดูดเลือดเนาะ เขาจะดูดอย่างมากก็แบบว่าแค่ regen นะฮะ ลิโป้นี่เป็นตัวที่ดูดเลือดแบบไม่ต้องกลับบ้านนะขอแค่มี creep ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะ เขาตอนนี้อยู่ข้างล่างกัน3ตัวนะครับมีเลนกลางตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าเขาไม่มาแกะไม่มาดักเราเขาจะ นี่ครับมาครับ นี่ครับเนี่ย โหดมากนะแต่ไม่โหดมากครับแค่ธรรมดา นี่ครับ นี่ครับก็เป็น combo ทั่วไปเนาะ ตัวมันสามารถ2-1ได้นะถ้าเกิดเนี่ย เพราะตัวมันดูดเลือดแรงมากนะเนี่ยดูผมเลือดลดแล้ว ulti ครับ skill ครับท่าหนึ่งครับเลือดเด้งนะครับไม่ลดเลยเนาะ เนี่ย skill โอ้โหแบบเลือดเด้งเป็นน้ำนะเหมือนยืนบ่อนะ นี่นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือความโหดของลิโป้นะ คือตัวมันดูดเลือดแรงมากนะแรงแบบไม่ต้องออกดูดเลือดนะครับออกคือ ulti มันเฉยๆก็ดูดเลือดแรงมากนะ ก็เรื่อง combo ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว item กับ rune ผมเปิดให้ท้ายคลิปเนาะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ได้ MVP ด้วย ก็ครับ damage ก็ทำโอเคนะครับ รับ damage เยอะครับ แล้วก็ โดยรวมๆก็เป็นตัวทั้งแท้งแล้วก็ทำ damage ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะ เหมือนเราเสียเลือดไปแล้วก็ดูดคืนมาได้เลยครับ เป็นตัวมันเลยโหดนะฮะ อันนี้คือจุดเด่นของลิโป้นะฮะ ผมพาไปดูที่ item นะครับ Item ของลิโป้เนี่ยหรือ Lubu เนี่ยผมให้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นชิ้นแรกเป็น Spear of Longinus นะครับ ชิ้นที่2เป็นHermes Select นะครับ ส่วนชิ้นที่3เป็นGaia the Aegis นะครับ ชิ้นที่4เป็น Gaia Standard นะครับ แล้วชิ้นที่5เป็นอ่านไม่ออกนะครับ ช่างแม่งครับ เราเรียกมันว่าก่อกันเวทแล้วกันนะฮะ แล้วก็ที่มีลด cooldown ให้ 10% นะครับ แล้วก็จะสร้างโลเวท 300 ถึง 1,000 ทุก 20 วินะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็น Omni Arm นะครับ คือตัวมันอะ ต้องการจริงๆ คือเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะมันใช้แค่ 60 ของ Spear of Longinus ก็เพียงพอครับที่การฆ่าคนนะครับ หลังจากนั้นเป็นของแท้งหมดเลยนะครับ พอแท้งไปสักพัก พอท้ายเกมเราต้องการ damage เพิ่มเพื่อฆ่าพวก assassin ศัตรูใช่ไหมครับเราก็ค่อยมาขึ้น Omni Arm ครับ Omni Arm ก็น่าจะพอที่ฆ่าศัตรูได้แล้วครับ คือตัวมันลิโป้เนี่ยมันใช้ skill เป็นหลักเนาะ damage จากการตีมันก็มีนิดหน่อยนะครับ แต่ skill มันจะค่อนข้างแรงนะครับ ใช้ท่า2เรื่อยๆนะครับ พาไปดูที่ rune ดีกว่าครับ Rune เนี่ยของ ลิโป้หรือ Lubu ผมใช้เป็นของ fighter เนาะก็คือจะเป็น Sword 6 อันนะครับ แล้วก็เป็น Onslaught 3 ก้อนนะครับ แล้วก็เป็น Awake ก้อนหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางเป็นโทนนะครับ 10 ก้อนนะครับ ส่วนด้านขวาเป็น Purity นะครับ 10 ก้อนครับ มันทำให้ Purity เนี่ยมันดีตรงที่พอเราได้ลด cooldown 10% ใช่ไหมมันก็ สามารถทำให้เรียกว่าไง เรียกว่าท่า2เราจะรีไวขึ้นนะครับ ulti รีไวขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือลด cooldown เยอะมากทำให้เราสามารถ ใช้ skill ได้รัวๆไม่ต้องกลับบ้านก่อน ulti ฟัน ulti ฟันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lubu นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นฮีโร่อะไรตัวต่อไปนั้นที่ผมจะเอามา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับเผื่อผมสนใจนะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ